สวัสดีครับ มาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายนกันนะครับ เริ่มที่แผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมแล้วก็จะเห็นว่าช่วงนี้ความกดอากาศสูงเนี่ยก็ยังปกคลุมอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็เริ่มถอยออกไปนะครับ ก็ทำให้อุณหภูมิโดยรวมของประเทศไทยตอนบนเนี่ยอุณหภูมิก็เริ่มสูงขึ้นก็มีหมอกในตอนเช้านะครับสำหรับพายุ2ตัวที่อยู่ทางด้านตะวันออกของมาเลเซียและทะเลจีนใต้เนี่ย ก็ไม่ได้เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ก็จะไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะครับ เมื่อเรามาดูพยากรณ์อากาศในรายแต่ละภาคนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเห็นว่าทางด้านตอนบนๆเนี่ยก็ยังเย็นถึงหนาวได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะทางด้านภาคเหนือเนี่ยอากาศหนาวก็มีหมอกในตอนเช้านะครับ แต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยก็จะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับ อย่างภาคเหนือเนี่ยก็ 1-3 ภาคอีสานเนี่ยก็เริ่ม 2-4 นะครับ สำหรับภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น 1-2 นะครับ สำหรับภาคใต้เนี่ยช่วงนี้ฝนค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับคลื่นลมก็ไม่ค่อยแรงนะครับ เรามาดูพยากรณ์ฝนนะครับ จะเห็นว่าอาจจะมีฝนเล็กน้อยนะครับ อยู่ทางด้านเล็กน้อยถึงปานกลางเนี่ยอยู่ทางด้านภาคใต้ตอนล่างๆด้าน3จังหวัดนะครับ ปัตตานียะลาและนราธิวาส เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นเอง สำหรับคลื่นลมนะครับ ก็จะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยทางด้านอ่าวไทยตอนบนนะครับ คลื่นสูง 1-2 เมตรอ่าวไทยตอนล่างเนี่ยก็ประมาณ 2 เมตร ถ้ามีฝนเนี่ยก็อาจจะมีมากกว่า 2 เมตรได้นะครับ ทางด้านอันดามันเนี่ยก็ขึ้น 1-2 เมตรนะครับ ถ้ามีฝนก็จะมากกว่า 2 เมตรได้เช่นเดียวกัน จบการรายงานลักษณะอากาศจากกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน